นิโคลัส เปเป้ แข้งชาวไอวอรี่โคสต์วัย 29 ปี ที่ปัจจุบันเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์ได้เล่าย้อนประสบการณ์ฝันร้าย ในช่วงที่เขาเคยค้าแข้งกับอาร์เซนอล ซึ่งเขามองว่าตัวเองถูกวิจารณ์อย่างไม่ยุติธรรมมากเกินไป เปเป้เองเคยเป็นนักเตะที่มีค่าตัวเป็นสถิติสูงสุดของอาร์เซนอล หลังจากย้ายมาจากลีลทีมในลีกเอิงฝรั่งเศส ด้วยค่าตัว 72 ล้านปอนด์ในปี 2019 แต่กลับทำผลงานไม่คุ้มค่าตัว จนถูกปล่อยให้นีสยืมก่อนย้ายไปตุรกีในปี 2023 ตัวเขาเองก็รับรู้ถึงคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ เหล่านั้นดี ทำให้เขามีบาดแผลทางจิตใจอย่างมาก และทำให้เขารังเกียจฟุตบอลไปเลย นอกจากนี้เปเป้ยังตั้งคำถามว่าทำไมถึงถูกแฟนบอลโจมตีไม่เลิก และยังทำเหมือนเขาเป็นนักเตะที่ล้มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก นิโคลัส เปเป้ทิ้งท้ายเปิดใจด้วยประโยคดังกล่าว แฟนๆทัพปืนใหญ่หรือแฟนๆทีมอื่นคิดยังไงกับการเปิดใจของเปเป้ในครั้งนี้บ้างครับ เปเป้เล่นแย่ขนาดนั้นจริงๆ หรือแฟนบอลต่างพากันกดดันเขามากเกินไป คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับบอลบอยหน่อยนะครับ